เดี๋ยว แก่กาขึ้นได้บ่ผู้แก่กา ผู้แก่กาจะขึ้นได้บ่เนี่ย สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนทุกคนครับผม มื้อนี้เฮามา ขนกล้าดำนาครับผม นี่แหละครับผู้แก่กล้าครับผม เบิ้งนะครับ เบิ้งผู้แก่กล้าครับผม นี่ครับ เอาไปในห้อง ผู้แก่กล้าเมื่อถึงเวลาผู้แก่กล้าต้องออกมาแล้วครับนี่ เมื่อถึงเวลา อ้าว
ทรงคือจั่งอยากนอนไวแท้
แก่กล้านะครับ
เดี๋ยวอย่าฟ้าวอย่าฟ้าว ลงไปงานนาเราก่อน เดี๋ยวอย่าฟ้าว ทรงอยากนอนไวแท้น้อ ปะบัดนี้เราเดินทางต่อ
ครับ
กับผู้แก่กล้า
แก่กล้า ออกมา เอา วันนี้เป็นผู้แก่กล้าครับมื้อนี้ ผู้แก่กล้า
มาครับตามมาเลยครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง งานนาเราเนาะครับ ว่าสิเป็นหน้าตาจั่งใดครับผม งานนาที่เรา เอากล้าไปลงเนาะครับ
มาตามผู้แก่กล้ามาเลยครับ
เดี๋ยวตามผู้แก่กล้ามาเลยครับ มื้อนี้เราจัดเต็มครับ
ไปเฮา
ถึงไหนถึงกันกับผู้แก่กล้าครับ
ผู้แก่กล้าต้องออกโล่งอีกแล้ว
บรรยากาศช่วงนี้ก็ ดีแหน่จักหน่อยครับผม บรรยากาศยามมื้อเช้า กำลังดีเนาะครับ ตื่นแต่เช้าเช้าเนาะครับ มาขนกล้า ออกไปไร่นาเรานะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง งานนาเราครับ ลานประลองฝีมือครับ ว่าสิเป็นจั่งใด สิน้อยหรือสิใหญ่เนาะครับ เดี๋ยวตามมาเลยครับ ตอนนี้เราก็ ขนกล้าไปยายก่อนนะครับผม แวบๆครับผมแวบๆเห็นแล้วครับเห็นแล้ว อีกจักหน่อยก็ฮอดแล้วนะครับ นั่นครับผม มาถึงแล้วครับ ลานประลองฝีมือเรา
ครับมาถึงแล้วครับ นี่คือสนามประลองผู้แก่กล้าครับผมนี่ นี่คือสนามประลองผู้แก่กล้า นะครับ นี่ครับมา เดินทางต่อ
เฮาก็มาถึงสนามประลองผู้แก่กล้าแล้วครับผมนี่ครับ
จับจองพื้นที่ไว้ครับ นี่คือสนามประลองผู้แก่กล้า
พื้นที่ที่เฮา สิเอากามาลงนะครับ มื้ออื่นเฮาก็สิได้ดำนะครับ เดี๋ยวตามมาเลยครับผม ทางด้านนี้เนาะครับเฮาก็เอากามาลงไว้แล้วครับผม การอบนี้นะครับที่เฮาขนมาเฮาก็สิเอาไปลงตรงฝั่งด้านหน้าเนาะครับผม เดี๋ยวตามมาเลยครับ เดี๋ยวก็ถึงแล้วนะครับผม
แก่กล้าขึ้นได้บ่ผู้แก่กล้า ผู้แก่กล้าจะขึ้นได้บ่บัดนี้ รอเลยครับผู้แก่กล้าบ่ ฮะ เอาลงไปเลย
ในที่สุดก็มาถึงนะครับผม มองนี้แหละครับมองผู้แก่กล้าที่จะเอาคนกล้าลงเนาะครับผม บรรยากาศยามมื้อเช้ากำลังดีเนาะครับผม อากาศเย็นๆนะครับ พอเวลาเราขนกล้ามาก็สิบ่เมื่อยเนาะครับผม เดี๋ยวเราขนกล้าลงรถก่อนนะครับ นี่แหละครับผมเพื่อนๆบรรยากาศชีวิตบ้านเฮานะครับผม ลูกชาวนาพอถึงเวลานะครับ มื้อนี้เฮาก็ได้ มีเวลามา ขนกล้าย้ายกล้านะครับ เพื่อที่จะดำพรุ่งนี้นะครับผม มื้อนี้ก็ บรรยากาศก็ดีดีครับ เฮาขนกล้านี่เฮาสิมาขน ยามมื้อแลงเนาะครับ เพราะว่าเฮ็ดให้อากาศ บ่ร้อนเนาะครับผม ขนแล้วเราก็สิบ่ค่อยเมื่อยเนาะครับ
พอหอดงานหน้าแล้วเนาะครับ เฮาก็สิมา ขนกาลง มื้อนี้ ดำนาครับเพื่อน ผูกแกกาติดตมแล้ว แกกาติดตม โอ้ผูกแกกาติดตมแล้วมัน นี่แหละครับเพื่อนๆมื้อนี้เนาะ เฮามา ผูกแก่กาเนาะครับมื้อนี้ สิพามาดำนาครับผม นี่แหละงานนาเฮา งานนาเฮา กว้างไงวะครับ ยางกว้างเลยดำได้หลายปานใดเนาะครับมื้อนี้เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันครับ นี่ครับผม ผูกแก่กามา ย้ายกาไว้แล้ว นี่ครับ ย้ายกาไว้แล้วบัดนี้เฮาก็สิ ลงดำนะครับ เบิ่งกันอีกที่หนึ่งครับว่า มื้อนี้พวกเฮา ดำนาเนาะครับเฮาสิดำได้หลายส่ำใดครับผม นี่ครับผูกแก่กาเนาะครับผม ย้ายกา ขอบคุณครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผมขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะครับ มื้อนี้เนาะครับผูกแก่กา ไม่ย้ายกาครับมื้อนี้ ย้ายกาเพื่อที่จะ ดำนาเนาะครับมื้อนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดถูกใจให้น้ำด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับผม ขอบคุณครับ